พี่ไอ มัดเลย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  เอาเอา
ไปไปแล้วนี่สลานาจากทุลาของหนูแจงจุ๊บชิบจุ๊บแจงคิ
สวัสดีครับ มั่ว มั่วมั่วมั่วอะไร คุณพูดอะไรกัน ฮะ ใครอะ ไหนอะ อยู่ไหนอะ โอ้ โอ้โอ้ช้างเอ้ยเขาเพิ่งเอามาตั้งไม่ใช่เหรอ เขาเพิ่งเอามาตั้งนั่นน่ะสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับผมทุกคน อ่ากี้กี้กี้ มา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  เดี๋ยวก็ไปสนั่นเกยอีกแล้วเองนี่ก็ไม่มวยนี่ ไปพวกเราสวัสดีครับคุณต้น สวัสดีจึกจึก จึกจึกนะครับจึกจึกนำไปก่อนเลยจึก งาช้างขาวเหรอใช่เลย อ่ะไปละจึก จึกไปแล้วไปหางาช้างขาวๆ ไปพวกเรา ก้อยก้อยก้อย จุกหนูจะไปไหนลูกหนูรู้จักเขาไหมลูก ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องหนีครับผม ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นครับผม มามามา แจกเจอเพื่อนด้วยกันเพื่อนเยอะเลยมา หนีไปเลยนะครับผม <laughs> ไปหลบอยู่นะครับผมมามา เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวไปปล่อยพลังเสียงอยู่ที่แม่มวยอีกเลยนั่นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น อย่าให้เป็นอย่าให้เป็นแองปล่อยอยู่ไหม อย่าเว้าอย่าเว้า กลัวชื่ออย่าเว้า อ๋ออ๋อ อ่ะพี่เลนนะครับ อย่าเว้าอย่าเว้า อย่าเว้า ผมบอกให้พี่เลนอย่าพูดนะครับผม ถ้าพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เสียงกรีดกราดนะครับผม ไป พวกเราเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันก่อนนะ <laughs> อ่ะก็ วันนี้วันนี้ท่านผู้จัดการนะครับผมไม่ไม่มีไฟมาไอ้ตื่นแล้วคือ แล้วคุณจะมาทำไมครับ ผมบอกผมไม่ให้คุณพูดแล้วไง นี่ดูดูไอ้คนนั้นมาขี่อยู่ไหมนั่นเห็นไหมนั่นเดี๋ยวมันจะเหยียบก๊อกนะ เห็นไหม ผมบอกว่าอย่าพูด เดินมาทำไมเมื่อกี้ก็ไปแล้วคือ ใครตด พี่เหลนตด นะเป็นยังไงเป็นยังไงดีขึ้นไหม
ฮะ
มันดีขึ้นไหมเอา ฮะ
มันมันออกแต่เหมือนเหมือนมันเหมือนไอ้ตกมันอ่ะ
อ๋อ อ๋อไอ้นี่นะ
อืม
เออรู้แล้วมันนอนที่แข็งพี่ ที่แข็งมันมีส่วนเนี่ย
นี่
เออเออเออนี่นี่นี่ที่แข็งมีส่วน ใช่ ที่แข็งมีส่วนไปไปละ ไปแค่นี้แหละ
กบอันนี้มันก็ไม่ออกเนอะมันไม่มีหนองมันเหมือนไอ้
เออ
น้ำมันตกมันมันอักเสบแล้วมันเป็นแบบยังไงมันน้ำเต้าหู้
ครับ อ่าอ่าอ่า
เย้
มา มา วันนี้เจอกันไม่ร้องเสียงดังนะครับพี่เรียนถือไม่เรียวด้วยครับผม ไปไปเดี๋ยวเขาจะเองจะโดนไม่เรียวเดี๋ยวมา พี่ไอ มัดเลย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  โอ้ โอ้ เอจิสัตยกเลยเอาไปมัดก่อนเออมัดก่อนครับผมโอเคถ้าไปมัดไม่เสร็จแล้วผมไปไหนไม่ได้หรอกพี่ เสกอยู่บ้านเอ็งขี่ยังไงขี่ช้างไม่อยู่ เอ้ยนี่แหละครับผมอยู่ด้วยกันก็ติดกัน นี่ นี่ไม่เจอกันที่สวนเราก็เจอกันที่ศูนย์นะครับผมไม่ต้องเสียงดัง พอพอเงียบเงียบเงียบ จุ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  จุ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 ก่อน เออเออจุจุเงียบเงียบ เดี๋ยวเขาตกใจเลยเขาตกใจจุจุลงมาบ้าน ไอ้ นี่นะครับขนาดเขาอยู่สองคนเขาก็ยังจับไม่อยู่นะครับผม ใช่ไหม ทำไมคุณจับไม่อยู่คุณจุจุอะไรผมบอกแล้วเมื่อกี้อย่าพูดอย่าพูดแจงมันเดินผ่านไปแล้วก็ยังจะขี่มาหากันอีก เอา ได้ไปเมืองเขาไหมนี่
อืมไป
ไม่ไปป่ะโอ้นี่ออกแล้วออกแล้วโอ้โอ้โอ้ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไม่ไม่ไม่ให้ดูนะไม่ให้ดูดีกว่า ไม่ให้ดูดีกว่าออกแล้วออกแล้วเดี๋ยวมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับผมมันจะลดลงเรื่อยๆนะ อ่าโอเคก็คุณหมอว่าไม่อันตรายใช่ไหมพี่นี่ทำไมแมปลงง่ายจังเลยเนี่ย แจ็คแมปลง อันนี้ดูครับผมดู คันหัวนะครับผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปรอพวกเขาก่อนเฮ้ย โดยโดย
เพื่อเขากว่าง
เออโอเค เอาไว้ตามเขาถามข่าวคราวแม่หมวยแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวไปไปไปฉีดน้ำก่อนไปเล่นน้ำก่อนมา มา ไปพวกเรา อาบน้ำก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้คุณต้นนั่นแหละอาบให้นะครับ อืมเขามีทางเดินมาทางนี้ด้วยนะครับผม เจียวเนื้อวะคนนะ เอา เออ ไงเนี่ยบ่ค่อยยามเมื่อกี้เตือน เอาจับลง จับลง จับลงดิจับลงเอา จับลง จับลงจับลง เออจับลงเอา เอาเอาแจ๊บลงเอา อ่ะแสดงฉากรอบสุดท้ายนะครับไม่ทันนะครับผม เราไม่ทันฉากแรกนะครับผม ไม่ทัน มา มาเอา เอาสร้อยขาไปไหนแล้วนะสร้อยขา ทำไมสร้อยขาคุณเป็นอย่างนั้นล่ะคุณต้น ฮะ โอ้สร้อยขากระเด็นโอ้เดี๋ยวให้แจงกินน้ำก่อนครับสักครู่ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าฉากแรกไม่ทันเดี๋ยวอาบน้ำตรงนี้แหละชิวๆไปก่อน เอา เอาอะไร เอาปะยง อุ้ย แจงมันไม่คลายเลยอะหิวน้ำยังแรงหมดลูก เอา เอาเอาพี่เลนกำลังทายาให้แม่หมวยอยู่ทางโน้นอยู่นะครับ อ่ะเอา เฮ้ย เดี๋ยว อ่ะ อ่ะทางนี้ทางนี้เขาบอกว่ามีมีมีเครื่องสำรองไฟนะครับทำให้ให้น้ำมันยังไหลอยู่นะครับผม อ๋อโอ้ยวันนี้ซักแห้งไม่ทันแล้วนะครับผมจะไปอาบทรายเดี๋ยวนี้แหละทุกคน อ๋อถอยมาถอยมาเบนมา
คิดวางดอบมองไป
มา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  มาเบนมา อืมไอ้จึ๊กจะฉีดให้นะครับ อ๋อเบนไป เบนไปยองเบน เบนเดี๋ยวจึ๊กฉีดให้อู้หู ได้กลางดบแน่วะ สรุปท้ายใครก็แบบเบนมา มามาเบนมามาเฮ้ยมาเบนมา เลยคือไปแล้วก็ฉีดเองหมดเลยจึ๊กเห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วเบนไหม เบน เบนอยู่เบน เบนอยู่ ให้หลบก่อนเฮ้า เฮ้า เออเฮ้านี่ จึ๊กคาแคร์นะครับฉีดให้เรียบร้อยแล้วมามามาเจด้าขึ้นมา จับมาโยมา ความจริงใจ มันน่าห่วงแหนกูร้องได้ไหมคุณ เฮ้ยจบเพลงนี้เพิ่มความเล่นเลยนะ มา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  เอ้ยรวดเร็วเลยรวดเร็วเลยเจ๊กเอารวดเร็ว เอาแบบรวดเร็วเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปช้าๆเพราะว่าช้างเองเดินเร็ว ตึมตึม ป่ะโอเคครับผมก็ เดี๋ยวเดินไปเข้าฉากแรกก่อนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผมอ่า อุ้ยกินข้าวมาเยอะนะเฮ้ยเฮ้ยกินอาเถิด มามากินอาเถิดกี่ อ่ะ อ่ะพี่เลนกำลังใส่ใส่อ่ากำลังรักษาแม่หมวยอยู่นะครับ อ่ากำลังรักษาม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 าณบัดนี้นะครับผมป้าพวกเรา เราไปป่วนอีกจึกมันวิ่งมาเราต้องวิ่งหนีมันก่อน เอา เอาเอา เอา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  นี่นะครับว่างจัดครับที่เราต้องชิ่งวิ่งมาก่อยจึกนะครับผม <laughs> ป่ะโอเคครับผมอ่ะบ๊ายบายครับผม
ควานคือ
จุ๊บแจงรถบัส
อ่ะไปไปแล้วนี่ในสบายมากการชุบของหนู น้องจุ๊บแจงดูนะทุกคน
ตึมเลยครับผม
หนึ่งสองสาม
เข้าไปครับ
ร่าเริงมากกับการชุบ
เข้าไปแล้วนะครับผม
อ่าตอนนี้ผมน้องไอดอลไปคิวจุ๊บแจ
มาดูจุ๊บแจงเตะครับ
ง
จะเข้าไม่เข้าครับดูจุ๊บแจงเตะก่อนครับ
คิวของจุ๊บแจงจุ๊บชิบจุ๊บแจงคิก
เออเข้าไปแล้วครับ
ลูกเร็วลูกเร็วเขาบอกว่าเป็นผู้สาวประตูหมดสิทธิ์รับเลยครับไม่ทันจริงๆนะ